สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสครับ วันนี้ต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหน เพราะว่าเรามีนัดกับคุณหมอยูโรคนเก่งแล้ว จะมาช่วยกันคลี่คลายปัญหาเรื่องเพศชายโดยเฉพาะเลยครับ
จะมีคนหนึ่งคนนะฮะซึ่งมักจะไม่ใช่หมอ
ค่ะ
นะครับไปตามวงเล่า
อืม
นะฮะจะถามกันเลยว่าเอ้ยอยากใหญ่ไหม เดี๋ยวทำให้
ส่วนช่วงปฏิบัติการรักนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาติดตามความสามารถของน้องๆรุ่นเล็กเด็กมัธยมกันค่ะ ในการแก้ไขปัญหาตีโจทย์รักของเรานะคะ และก็ตบท้ายด้วยความคิดคมๆโดนๆค่ะ จากคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ไอดอลของเราค่ะ
ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จัก
ครูจะให้นักเรียนรู้จักคำบอกรัก ใครอยากฟังมั่ง Répétez tous ensemble. Je t'aime.
もう一度言ってください。คุณอยู่ในหัวใจฉัน
Mission of Love คืนนี้ บุกกันถึงที่ห้องเรียนเลยครับ มาให้อาจารย์สาวแสนสวย สอนบอกรักกันถึงสี่ภาษา โอ้โห บอกรักเก่งขนาดนี้ ชักอยากรู้แล้วสิว่าสี่ห้องหัวใจของน้องๆที่นี่จะเป็นยังไง ไปค้นหาสเปคหัวใจ พร้อมกันที่เวทีปฏิบัติการรักเลยครับ
บวกลบเลขเก่งหรือเปล่า ห้าลบสองอ่ะเหลืออะไร สามอะไรหรอห้าลบสองเหลือ I love you เนี่ย
หนุ่มๆที่นี่อยากจะไปบวกลบเลขแล้วก็สอนเลขให้กับสาวๆแบบไหนนะคะ ระหว่างสาวมั่นกับสาวขี้อาย หนุ่มๆโรงเรียนนี้เนี่ยชอบสาวสเปคไหนมากกว่ากันค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมของเราก่อนดีกว่าไหม
ดีเลยค่ะ
พวกเราทีม four zero five
ซอรี่ สี่ศูนย์แปด นางเอกชัดๆค่ะ
ค่ะ
เอาเลยครับเรามาทำความรู้จักกับทั้งสองกัปตันทีมดีกว่าไหมครับ
ดีเลยค่ะนั่งด้วย
มา สี่ศูนย์แปดขอเสียงหน่อย สี่ศูนย์ห้าขอเสียงหน่อย อ๋อ โอ้ลำเอียงนะครับคุณผู้ชมลำเอียงมากเลย
ลำเลียง <laughs> เลือกแผ่นป้ายกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลยครับ ชิว ชิว
และแล้วทีมของ สี่ศูนย์ห้า นะคะ ได้หัวข้อว่าสเปคสาวมั่นโดนใจกว่าค่ะ ส่วน สี่ศูนย์แปด ต้องสเปคสาวขี้อายค่ะ
โอเค กัปตันพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับ
โอ้
ไปเล
ลุยกันเลยค่ะ
ย
ดูสิครับคุณผู้ชม กัปตันทีมและลูกทีม เสริงกันมาเต็มที่เลยครับ เห็นแบบนี้แล้ว รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมัน แต่ว่างานนี้จะเอาฮาอย่างเดียว หรือจะเข้มข้นด้วยสาระแค่ไหน ไปติดตามกันต่อเลยครับ
มองไปทางฝั่งนู้นดูคู่แข่งเราดิกลัวไหม
ไม่เอาไหนค่ะ ไม่ค่ะ ไม่มีทางค่ะ สี่ศูนย์แปด เจอ สี่ศูนย์ห้า แพ้แน่นอนค่ะ
จริงอ่ะ
ขู่ซะขนาดนั้นแล้วทีมเรากลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ หน้าตาดีอะค่ะ ก็สู้เต็มร้อยค่ะ
ได้เวลาตัดสินแล้วล่ะค่ะว่าใครจะขึ้นมาประลองฝีมือบนเวที Mission of Love แห่งนี้กันก่อนนะคะ
ดีครับกัปตันทีมครับเชิญครับลุกมาปั่นฉุบกันครับ รันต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 ัน จัน
อะไรเนี่ย
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงครับโอ้ยยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจับ
ความรักชนะทุกสิ่งค่ะ
ความรักชนะทุกสิ่งนะครับ
โอ้ย
เธอคือลูกผู้ชายตัวจริง ปรบมือให้กับทีมสาวมั่นครับ
ถ้าเราเป็นสาวขี้อายนะคะ เราก็จะแบบคอยตามคนอื่นตลอด คอยตามผู้ชายตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเป็นหัดเป็นผู้นำบ้างนะคะ เราก็จะได้ไม่เป็นผู้ตามค่ะ
เออ
การที่เราจะได้ออกเดทกับใครสักคนเราควรมั่นใจอะค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะให้เขามีความสุข และจดจำในสิ่งที่เราพาเขาออกเดท
มีความมั่นใจในสิ่งตัวเองทำว่าเราทำสิ่งนี้ดีที่สุดมันก็จะต้องดีที่สุดเสมอนะคะถึงแม้ว่าผลมันจะออกมาไม่ดีเราก็ถือว่าเราได้ทำสิ่งนั้นลงไปแล้วค่ะ
คิดไม่ออก
ใครใครเหยียบเท้าคะ
กล้าที่จะรักกล้าที่จะลองกล้าที่จะรักก็คือกล้าที่จะเจ็บเจ็บเมื่อเราถูกทิ้งถูกทิ้งส่วนกล้าที่จะลองลองเพื่อเราไปมีคนใหม่เออลองคบคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเรามั่นสักอย่างเรากลัวอะไรล่ะคะส่วนสาวมั่นเราก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะเราต้องมั่นแบบพอดีพอดีมั่นในตัวเองขอบคุณค่ะ
ทีนี้ขอเสียงต้อนรับทีม สี่ศูนย์แปด ด้วยค่ะ
สาวขี้อายนะคะบุคลิกก็จะดูเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอ่อนหวานแล้วก็แบบน่ารักอ่ะไม่ใช่แบบมั่นใจในตัวเองจนเกินไปอะค่ะแบบมั่นมากแล้วก็ไม่ดูหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นะคะ
แน่ใจนะว่าขี้อาย
สมมุติว่าเราสวยนะคะโอ้ยไม่ใช่ค่ะสวยอยู่แล้วค่ะอันนี้สวยอยู่แล้วนะคะค่ะก็ ไม่ต้องเที่ยวไป present ให้ใครต่อใครเขารู้ว่าเราสวยเรารู้ตัวของเราคนเดียวนะคะสาวขี้อายก็ไม่ได้แปลว่าไม่กล้าแสดงออกนะคะก็กล้าแสดงออกในที่ในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะไม่ใช่แบบมั่นใจกล้าแสดงออกในทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคะผู้ชายไฮโซค่ะเขายังชอบเลยแบบสาวขี้อายอะค่ะน่ารักแอ๊บแบ๊วเล็กๆอะค่ะเบาๆค่ะ
ยังมีเสียงของหนุ่มๆที่อยู่ด้านหลังที่เป็นกองเชียร์ด้วยอยากให้พี่ภูมิไปเจาะใจหนุ่มๆหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วหนุ่มๆโรงเรียนนี้ชอบสาวสเปคแบบไหนค่ะ
สาวมั่นหรือว่าสาวขี้อายครับ
สาวขี้อายครับ
ขี้อายครับ ดูหน้าค้นหาเลยครับ
สาวขี้อายมันน่ารำคาญอายนั่นอายนี่ครับมาเจออย่างเงี้ยแบบเฮ้ยโหแต่งดีๆดิแต่งตัวแบบเรียบร้อยเกินไปครับ
เรียบร้อยเกินไปโอ้
ดีๆก็ต้องโชว์ครับ
เขามีอะไรสวยงามเขาก็ต้องมา present บ้างใช่ไหม
อ่าผมงั้นดี
ไม่ใช่ว่าเก็บไว้หมดไม่ได้
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ผู้ชายเราไม่อยากจะค้นหาเหมือนกับเพื่อนเราบอกให้ขี้อายมันต้องค้นหานะ
โอ้โหค้นมันไม่เจอครับ
สาวขี้อายกับสาวมั่นเนี่ยใครจะได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็เป็นสเปคของหนุ่มๆมากกว่ากันนะคะก็ต้องมาฟังความเห็นค่ะจากคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์นั่นเองค่ะ
เรามักจะพยายามหาอะไรซึ่งเราขาดไป นะครับเช่นผู้ชายซึ่งมีเป็นพวกมั่นมั่นมากๆเนี่ยเขาก็คงไม่อยากจะเจอสาวมั่นซึ่งจะมานั่งเถียงเขาจริงไหมครับถ้าเกิดเรานั่งมองจริงๆแล้วเนี่ยการจะอยู่ร่วมกันคนสองคนก็คือการเสริมจุดอ่อนของกันและกันถูกไหมครับถ้าใครมีจุดเด่นอันนึงมีจุดอ่อนอีกอันนึงอีกคนมีจุดเด่นและมีจุดอ่อนอีกอันนึงถ้ามันไปด้วยกันได้มันก็จะไม่มีจุดอ่อนเลยจริงไหมครับ นั่นคือที่สำคัญที่สุดคือถามว่าทำไมก็ถึงต้องรวมกันสองคนเพื่อเป็นเราไง และเรานั้นก็จะเสริมช่องว่างกันและกันแต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นผู้ชายที่มาดมั่นๆก็จะชอบสาวมั่นได้ไหมคำตอบคือว่าได้ ถ้าเกิดเขามีความรู้ว่าเออไอการที่มีมั่นใจทั้งสองอันนั้นน่ะ มันแข็งทั้งคู่จริงไหมแต่มันก็ต้องมีบางส่วนซึ่งอ่อนแล้วก็ไปด้วยกันได้ถ้าตอบตามหลักจิตวิทยาก็คือเราพยายามเสริมจุดอ่อนช่องว่างของเรานะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะเรื่องความชื่นชอบความรักอะไรต่างๆพวกนี้มันมีปัจจัยเยอะนะครับจะคิดตรรกะวิทยาอย่างเดียวไม่ได้บางทีต้องใช้อารมณ์ด้วยนะครับปกติเคยฟันธงแต่ครั้งนี้ไม่ฟันธงครับเป็นความชื่นชอบเฉพาะตัวแต่ก็ขอให้ว่าเวลาเราชอบแล้วขอให้ชอบจริงๆอย่าหมั่นไส้ทีหลังก็แล้วกันนะครับ
แต่เชื่อแน่ค่ะว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็มีทั้งความมั่นใจและก็ความขี้อายอยู่ในตัวของตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องหาส่วนผสมที่เป็นเราที่ลงตัวมากที่สุด
ครับ
รวมถึงถูกใจคู่เรามากที่สุดด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับสำหรับตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาลุยกันต่อชูรักชูรสคร
ค่ะ สักครู่เดียวคั่ะ
บ
จะมีคนหนึ่งคนนะฮะซึ่งมักจะไม่ใช่หมอ
ค่ะ
นะครับไปตามวงเล่า
อืม
นะฮะจะถามกันเลยว่าเอ้ยอยากใหญ่ไหม เดี๋ยวทำให้
ทั้งเรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะคะ ก็คลี่คลายกันได้เลยค่ะ กับคุณหมอกวิรัช ตันติวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
คนโน้นคนนี้อีกสารพัดเรื่องราว
ที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นยังไงคะพี่ภูมิ
หนักใจไหมครับพี่ภูมิ
หนักพอสมควรนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ แต่
อืม
อวัยวะเพศของผมเล็กมาก เวลาที่ต้องยืนปัสสาวะเนี่ย อวัยวะเพศของผมยื่นออกมาจากลำตัวเพียงแค่หนึ่งนิ้วครับ
อืม
ทำให้ปัสสาวะเนี่ยรดกางเกง จึงต้องคอยดึงยืดอวัยวะเพศออกมาและจับเอาไว้ตลอดเลยนะครับ คือเล็กมากจริง
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ย เมื่อแข็งตัวเต็มที่ขนาดของอวัยวะเพศเนี่ย จะอยู่ประมาณหนึ่ง นิ้วหัวแม่โป้งเท่านั้นเองครับ ผมอายแฟนมาก และแฟนผมเนี่ยก็ชอบแซวว่าผมอะอวัยวะเพศเล็กเหมือนเด็ก
ค่ะ
ทำให้ผมขาดความมั่นใจ คุณหมอครับ ผมอยากจะทราบว่าการที่อวัยวะเพศเล็กขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะ ผมคลอดก่อนกำเนิดหรือเปล่าครับ
อืม
ส่งผลให้มันเล็กแล้วก็ไม่ได้เวลาจะเริ่มเติบโตเต็มที่
อวัยวะเพศชายนะครับมีขนาดเล็กอันนี้ถือว่าผิดปกติจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นปัญหาที่มีมาแต่กำเนิดนะครับไม่ได้เกิดจากการที่คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
ไม่เกี่ยว
นะครับ
อ๋อ
เลยนะ
ไม่เกี่ยวเลยครับบางคนคลอดครบกำหนดก็มีเกิดขึ้นได้แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่พบไม่บ่อย
อืม
นะครับอวัยวะเพศชายเล็กเกินไปเนี่ยนะครับแล้ว มันโผล่มานิดเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนของหนังหุ้มเนี่ยมันก็ยังหุ้มปิดไปอีก
อืม ยังมิดอยู่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกว่าที่จะปัสสาวะได้เนี่ยหนึ่งต้องรูดหนังหุ้มลง
ครับ
นะครับแล้วก็ถึงจะปัสสาวะออกไปให้พ้น
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่รูดหนังหุ้มสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับน้ำปัสสาวะมันจะขังอยู่ตรงปลายเป็นขี้เปียกนะครับ
ค่ะ
ครับ
หมักหมมอยู่ปัญหาที่สองก็คือเวลาจะมีเพศสัมพันธ์
ครับ
การแข็งตัวเนี่ยส่วนใหญ่และยาวมาเต็มที่คือประมาณสามนิ้วถามว่าพอสอดได้ไหม
ครับ
สอดได้
อืม
อืม
นะครับแต่มันเข้าไปได้ประมาณสักนิ้วถึงนิ้วครึ่งซึ่ง
อืม
อ๋อ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีความสุขวิธีการช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหยียดเขาออกมาเลย
เหยียดได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
นะฮะถามว่าเหยียดให้มันยาวออกมาได้ไหมได้นะครับก็คือเราผ่าลงไปตรงที่บริเวณหัวเหน่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับทางด้านใต้ของกระดูกหัวเหน่าที่มันมีลำอวัยวะเพศโผล่ออกมาเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีพังผืดนะครับเอาไว้รั้งไม่ให้มันงนเงียนมากเวลาแข็งตัว
ครับ อืม ครับ
ในรายนี้เนี่ยพังผืดอันนี้กลับจะต้องเป็นตัวถูกกำจัดออกพอเราตัดพังผืดตรงนี้ออกซะนะครับอวัยวะเพศซึ่งถูก
ครับ
รั้งไว้แต่
รั้ง
รั้งเอาไว้
แรก
ติดเอาไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะได้เหยียดออกมาได้อีกประมาณสักหนึ่งนิ้ว
อ๋อ มีผลต่อการมีบุตรในอนาคตไหมคะคุณหมอ
ก็อาจจะมีได้ตรงที่หนึ่งคือการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากเนื่องจากอย่างที่เขาบอกแล้วว่าความมั่นใจหมดไปเลยเพราะฉะนั้นต้องกลับมาคุยกันให้เข้าใจว่าสองคนนี้นะถ้าคุณจะอยู่ด้วยกันต่อไปอีกนานเนี่ยต้องมาช่วยกันแก้ไข
ครับ ครับ อา ครับ อืม
การที่จะสอดเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเข้าไปในช่องคลอดประมาณสัก
อืม
หนึ่งถึงสอง นิ้วเนี่ยมันสามารถที่จะนำเอาเชื้ออสุจิเนี่ยเข้าไปขังไว้ในช่องคลอดได้นะครับเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราสอดเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าปลายอวัยวะเพศชายเนี่ย
อืม ครับ
จะจะเข้าไปแล้วชนเข้าไปจนถึงปากมดลูกแล้วส่งอสุจิเข้าไปตรงนั้นไม่ใช่นะครับแต่ว่า
อืม ครับ
หลังจากที่เราหลั่งเนี่ยเชื้ออสุจิจะถูกขังอยู่ในในโพรงด้านหลังของช่องคลอดหลังจากนั้นแล้วเขาถึงจะว่ายน้ำนะครับเข้าไปในปากมดลูก
อืม อืม มีท่าไหนที่ทำให้ผู้หญิง เอ่อ มีความสุขได้มากกว่านี้ไหม และถ้าเกิดขนาดนี้จริง ๆ เนี่ย เป็นไปได้ไหมที่เขาสามารถที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีความสุขได้อย่างเต็มที่
การถึงจุดสุดยอดของผู้หญิงไม่ใช่ว่าฝ่ายชายจะต้องหลั่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าจะต้องเป็นจุดที่ว่าเขาจะต้องสบายตัว
ครับ
ค่ะ
นะครับเขาจะต้องรีแลกซ์เต็มที่ตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเกิดจากการสอดใส่
อืม
นะครับบางคนกระตุ้นนะครับบริเวณรอบๆหรือว่าบางครั้งการสัมผัสในส่วนที่เขาชอบอันนี้ยังไงก็ถึง
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าการสอดใส่มีผลไหมอันนี้ก็มีผล
ครับ
ค่ะ
การที่ช่องคลอดนะครับได้มีการหดและขยายตัวเนี่ยอันนี้ก็มีผลที่จะทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ย ไปถึงไคลแม็กซ์ไปถึงจุดสุดยอดได้นะครับเพราะฉะนั้นใหญ่เล็กไม่สำคัญนั่นคือหมายความว่าโดยขนาดมาตรฐาน
อืม
สี่ถึงหก นิ้วเนี่ยโอเคอันนั้นไม่สำคัญแต่อย่างของคุณผู้ชายท่านนี้เล็กจริง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องช่วย
ค่ะ
อืม
นะครับอย่างน้อยต้องทำให้ความยาวเขาสอดเข้าไปแล้ว
ครับ
ผ่านช่องคลอดพอที่ส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยจะได้มีการขยับขยาย
อืม
ค่ะ
ส่วนท่วงท่าเนี่ยคงจะต้องบอกว่า ทั้งคู่นะครับจะต้องไปศึกษาซึ่งกันและกันว่าท่าไหน
มุมไหน
มุมไหนจังหวะไหนที่ทั้งคู่พอใจ
ค่ะ
นะครับ
จบที่ปัญหาแรกกันไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งปัญหาเลยค่ะ ต่อสายตรงมาจากทางบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
เพื่อนชายคนหนึ่งอะค่ะเอ่อประมาณสักหกถึงแปดปีที่แล้วอะค่ะเขาไปทำอวัยวะเพศมาค่ะคือไปขยายใหญ่อะนะคะคุณหมอโดยการฉีดน้ำมันมะกอกแล้วตอนนี้มีปัญหาเขาอยากไปแก้ค่ะอยากจะแก้ปัญหาค่ะ
ครับ เป็นปัญหาที่ไม่ได้พบกับคุณเอ๋คนเดียวนะครับ อันนี้
ค่ะ
อืม
เป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาระดับชาติ พื้นฐานของผู้ชายเนี่ยนะครับคือไม่ยอมด้อยกว่าคนอื่น
อืม
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะใหญ่เหนือคนอื่น
ครับ
นะครับ
อืม
ก็เลยก็เลยอยากจะหาทางลัด
อืม
ค่ะ
นะฮะทีนี้ ทางลัดในบ้านเราเนี่ยนะครับที่มันมีก็คือว่าการที่ไปฉีดน้ำมันมะกอก
ครับ
ค่ะ
นะครับคือจะมีคนหนึ่งคนนะฮะซึ่งมักจะไม่ใช่หมอ
ค่ะ
อืม
นะครับไปตามวงเล่า
อืม
อืม
นะฮะจะถามกันเลยว่าเอ้ยอยากใหญ่ไหม
อืม
เดี๋ยวทำให้พวกนี้เนี่ยเขาจะฉีดเข้าไปที่บริเวณใต้ผิวหนังที่หุ้มอวัยวะเพศ
อืม
เขาก็ฉีดเสร็จแล้วค่อยๆเติมเติมเติมแล้วก็เซาะนะครับ
ค่ะ
มันก็จะได้รูป
ค่ะ
ออกมาสวยงามเป็นข้าวหลามเลยนะแต่หัวเล็กสุดท้ายพอน้ำมันมะกอกเหล่านี้เนี่ยมันเย็นตัวลง
ครับ
ค่ะ
นะครับมันก็กลายเป็นแผ่น
เป็นไข
แข็งๆไข
ฮะ
อ๋อ
แทรกอยู่ในไอ้เนื้อเยื่อตรงนี้
ค่ะ
อืม
นะครับโอเคแล้วครับอาจจะมองดูว่ามันใหญ่จริง
ฮะ
ค่ะ
นะครับ แต่ไอ้ความแข็งใต้ผิวหนังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันสามารถจะทำให้ผิวหนังเนี่ยมันถลอก
ฮะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือตอนที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยของท่านชายใหญ่ขึ้นมานะครับส่วนส่วนของฝ่ายคุณคุณผู้หญิงเนี่ยยังคงขนาดเท่าเดิม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเจ็บทั้งคู่ความเจ็บมันเกิดอะไรครับมันเกิดเพราะมันมีแผล
โอ้
ค่ะ
อืม
แผลตัวนี้เนี่ยมันเริ่มจากแผลเล็กๆต่อไปมันจะกลายเป็นแผลซึ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็
อืม
ในที่สุดจะกลายเป็นเนื้อเยื่อที่ตายหรือเรียกว่าเนื้อเน่า
อืม
ค่ะ
นะครับวิธีการทำให้มันเล็กลงกลับมาสู่ที่เดิมมีทางเดียวนะครับก็คือต้องไปผ่าเลาะเอาหนังหุ้มอวัยวะเพศอันนี้ออกคุณเอ๋ก็ต้องนึกภาพนะครับว่า
คือ
ครับ
อันนี้มันเป็นเนื้อเยื่อมันเป็นอวัยวะนะครับไอ้ที่จะแบบประเภทเอากรรไกรตัดชับนะครับ
ครับ
เอาออกมาปั๊บเหลือเป็นไอ้ก้านข้างในเปล่าๆเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
เราต้องไปหาเนื้อเยื่อมาหุ้ม
อืม
ตัวแกนอวัยวะเพศ
โอ้ ค่ะ
สมัยแล้วหลังจากนั้นอีกสัก สองสาม เดือนเราจึงต้องมาตัดแต่งทรงให้มันกลายเป็นล
อ
ค่ะ
ำนะฮะระหว่างนั้นก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์ลำบาก
ืม
เออจะมีผลข้างเคียงอันตรายมากไหมถ้าไปแก้ไขอะค่ะ
ค่ะ
อืม
คำแนะนำก็คือว่าควรจะไปแก้ไขนะครับเพื่อในระยะยาวเนี่ยท่านจะยังได้มีความสุขอยู่
ถ้าเพิ่งฉีดไปรีบไปแก้ไข กับฉีดมานานแล้วไปแก้ไข การแก้ไขยากง่ายต่างกันไหมคะ
เอาเป็นว่าถ้ายังไม่มีการเป็นแผลผุพองเน่าหรืออักเสบเนี่ยการแก้ไขจะง่ายหน่อย
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเน่าแล้ว
ฮะ
นะครับแล้วมันเซาะไปตามที่ต่างๆอีกเนี่ย มันจะเหลือเนื้อเยื่อหรือเหลือหนังที่จะเอามาหุ้มเนี่ยน้อยลง
อืม
ค่ะ
นะครับ
รีบให้เพื่อนไปหาคุณหมอโดยด่วนเลยนะคะ
อ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ื ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับ ที่มาช่วยเคลียร์ทุกปัญหาให้เรา ขอบคุณคุณหมอกวิรัชตันติวงศ์ครับ
ขอบพระคุณมากค่
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชีวิตครอบครัวนั้นเราต้องอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจ นะคะแล้วก็ความซื่อสัตย์ถ้าเรามีความรักความเข้าใจความซื่อสัตย์นะคะมันจะให้อภัยมันจะอดทนกันได้หมดเลยนะคะทุกอย่างมันจะดีหมดนะคะมนุษย์เราแต่งงานกันมีชีวิตคู่ก็คือชีวิตเดียวกันสุขต้องสุขด้วยกันนะคะทุกข์ต้องทุกข์ด้วยกันแล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันค่ะแล้วจะทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความสุขและอบอุ่นด้วย